ด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้แนวโน้มของพายุก็อ่อนกำลังลงแล้ว แต่ว่าช่วงสายเป็นต้นไป ประเทศไทยยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรง โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก สองถึงสาม วันนี้อย่างที่บอกไป สามสิบ จังหวัดเฝ้าระมัดระวังน้ำท่วมหลากและดินถล่มค่ะมาดูแนวโน้มสถานการณ์ของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ขณะนี้อ่อนกำลังลงนะคะ จากพายุหนองฟ้าเมื่อวานนี้นะคะ มาเร็วไปเร็วเหลือเกินค่ะ แต่วันนี้นะคะหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาอยู่บริเวณแนวตอนกลางของประเทศไทยแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามแนวร่องมรสุมที่เข้าปกคลุมพื้นที่ทางด้านของจังหวัดเลย คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ และอิทธิพลดังกล่าวนี้จะทำให้ช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะแถบแถบแถวภาคเหนือภาคอีสานที่คุณผู้ชมเห็นตรงบริเวณที่มีร่องนี่แหละค่ะ เสี่ยงภัยมากที่สุด คุณผู้ชมคะในภาคเหนือและภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะพายุหนองฟ้าเมื่อวานนี้นะคะ แม้วันนี้สลายตัวแล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว แต่ว่าเรายังมีฝนจังหวัดที่จะเสี่ยงภัยได้แก่น่านแพร่อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นะคะ รวมถึงจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยตากกำแพงเพชรเชียงใหม่ลำปางลำพูนและแม่ฮ่องสอนรวมถึงจังหวัดนครสวรรค์แถวๆทางภาคกลางค่ะ โดยเฉพาะวันที่หนึ่งกันยายนถัดไปในวันพรุ่งนี้ พื้นที่ทางภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นนครพนมสกลนครมุกดาหารบึงกาฬหนองคายเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิก็ยังมีความเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากได้อยู่ค่ะหลังจากนั้นวันถัดไปฝนจะกระจายตัวยังมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักขณะที่แนวโน้มของฝนสะสมนะคะมาดูว่าวันนี้เป็นอย่างไรโดยเฉพาะวันนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวโน้มที่เป็นสีส้มสีแดงนะคะเน้นหนักมากเลยโดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคกลางตอนบนนะคะและภาคอีสานเล็กน้อยค่ะซึ่งบริเวณนี้จะมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากขณะที่วันพรุ่งนี้ฝนจะลดลงมีเพียงฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่เป็นสีเขียวสีเหลืองนะคะฝนกระจายตัวเป็นส่วนใหญ่นะคะในทุกภาคของประเทศแต่จะมีพื้นที่บางแห่งตกหนักเท่านั้นค่ะมาดูการคาดการณ์โดยรวมของสภาพอากาศวันนี้กันหน่อยค่ะว่าแต่ละภาคนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่หลายพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากค่ะภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่หลายพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากเช่นเดียวกันนะคะถัดมามาดูพื้นที่ทางภาคกลางค่ะภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และยังมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากนะคะและภาคใต้นะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากขณะที่กรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะบางพื้นที่จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะระยะนี้นะคะต้องบอกว่าทั้งพายุเข้าฝนตกหนักภัยที่จะต้องระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องของการลุยน้ำในท่ามกลางน้ำท่วม